บรรยากาศเด้อครับพี่น้องนี่เด้ ต้องเฮ็ดคลิปยาวแหล้ว มื้อนี้ผมว่าฝนตกแน่นอนแหละ มีมุมหยังหลายก็สิว่าสิมาเฮ็ดคลิปยาวนั่นล่ะคลิปยาว คือเก่าหั้นล่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละคลิปก็ดิบ่มีหม้องไปเฮ็ดเนาะ เราก็ได้ถ่ายส่ำนี้ก็พอ ลมแรงคักเบิ่งได้ยินบ่ครับเสียงลม ฝากเบิ่งให้แหน่ครับ จักหน่อย ลงสามนาทีแหละเพราะว่ามันต้องเฮ็ดคลิปสามนาที ถ้าเกิดบ่เฮ็ดคลิปสามนาทีก็ การเข้าถึงมันสิน้อยนะมันต้องเฮ็ดนะ บรรยากาศก็ดีจักหน่อย บ้าๆบอๆจั่งซี้ล่ะผมก็เดะ บ่มีหยังดอกครับนี่น่ะบรรยากาศนี่ไปเบิ่งนะ อยู่ดาดฟ้าครับผม สิเบิ่ง มื้อนี้เหมาะ เหมาะกับการเฮ็ดคลิปมากเลยมื้อนี้น่ะเพราะว่ามันบ่มีย้อนแสงเดะแสงกำลังดีเลยอะ นะ แต่ที่มันสั่นบ่แม่นหยังเดะครับเพราะว่าลมมันแรงมันพัดนะ ได้ยินบ่เสียงลม นี่ก็ เพราะว่าเพราะเพราะว่าแต่ละมื้อเราต้องมีคลิปยาวส่งเพิ่นเดะ แล้วผมสิพาย่าง เบิ่งหน้าเพิ่นไว้ไปนี่ล่ะนี่ ลม ลมพัดบ่ธรรมดาเดะลม เกินนะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคลิปแล้วช่วงนี้ โดนโดนหนักช่วงนี้โดน โดนเขาขังคุกไว้ แบบนี้แหละเขาบอกว่าเรียวๆเรียวๆเรียวเด้นี่ผมสิบ่ตัดต่อเลยผมสิใช้ยาวไปเลย เบิ่งบรรยากาศ กับสิพาย่าง บรรยากาศก็ดีเดะ เคลื่อนไหวแบบนี้ เอ ไอ เขาอาจสิบ่ส่งเขาสิลายตา เบิ่ง บรรยากาศเด้ บรรยากาศเรียวๆเรียวๆ เอาอยู่แต่มุมเก่าหั้นแหละ เฮ็ดคลิปไปเรื่อยแหล้วผม บรรยากาศเรียวๆเนาะ นี่มีข้างล่าง อิหยังอะลมอะฟังเสียงลมไปโลดเสือ คือ บรรยากาศ เห็นผมไปก่อนนะ รอปภเขาเฮ็ดงานเขาแล้วเขาเขาตื่นแล้วไปเรื่อยครับผมบ่มีหยังครับผมสวัสดีครับ